ใหม่เจริญปุระหาด้วยตนเองไม่คิดแย่งสมบัติเจริญปุระ หาตังด้วยตนเองไม่คิดแย่งสมบัติเจริญปุระ สร้างคฤหาสน์ 50 มิลลิลิตรใหม่เจริญปุระสมกับที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิต หลังจากฝันอยากมีบ้านเป็นของตัวเองมานานกว่า 10 ปีในที่สุดใหม่เจริญปุระดารานักร้องรุ่นใหญ่ที่ประสบความสำเร็จ ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานก็ทำตามความปรารถนาในใจได้สำเร็จเพิ่งสร้างบ้านหรูหลังโตเสร็จเรียบร้อยและทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปแล้ว จนทำเอาแฟนคลับและคนที่ทราบข่าวเข้ามาแสดงความยินดีกันที่บ้านใหม่เจริญปุระหลังนี้ปลูกอยู่ใกล้กับบ้านของคุณแม่เนื้อที่กว้างขวาง ตัวบ้านใหญ่โตเป็นสไตล์อังกฤษฝรั่งเศสมีความหรูหราอลังการแต่ก็อบอุ่นและน่าอยู่ detail เนียบตั้งแต่ประตูรั้ว ซึ่งเธอเล่าว่ากว่าจะได้มาไม่ง่ายเลยเพราะดูฤกษ์แล้วไม่เหมาะกับการสร้างบ้านแนวราบหากจะมีก็ควรจะเป็นที่พักอาศัยสูง ฮ่าฮ่า เช่นคอนโดจะช่วยเสริมดวงชะตาได้ดีกว่าเลยต้องแก้เคล็ดและมูเตลูชุดใหญ่จนทำให้สามารถสร้างบ้านหลังนี้ได้จนเสร็จบ้านก็มีสีขาวสวยงามได้กลิ่นอายตะวันตกเต็มๆมีรูปปั้นและกระถางต้นไม้สไตล์อังกฤษประดับอยู่เพียบ ฝันมา10 กว่าปีวันนี้ก็ฝันเป็นจริงเรียกว่าหายเหนื่อยไปเลยมันเป็นความภูมิใจและตื้นตันมันดูใหญ่เพราะว่าภาพมันหลอก อย่างที่บอกว่าถือเป็นรางวัลของชีวิตพี่สาวทุกคนก็เอ็นดูเพราะเห็นเราทำงานมาตั้ง30 กว่าปีคือเราเคยมีบ้านแต่ก็จะเป็นหลังเล็กๆกระทัดรัด ไม่อยากอยู่บ้านบนดินคุณพ่อเองก็เคยเห็นใหม่ อยู่แต่คอนโดก็บอกว่า ลงมาอยู่บนดินเถอะเพราะสุดท้ายคนเราก็ต้องกลับมาสู่พื้นดิน ไว้ไม่ถึงท่าครึ่ง100 มิลลิลิตร ก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแบบนั้นไม่ไปแล้วเยอรมันอยู่เมืองไทยนี่แหละ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือตัวเองรวยแล้วไงไม่ถึงขบอกเลยแต่ก็เรียกว่าทุ่มสุดตัวและยังคงต้องร้องเพลงกันต่อไป ในที่สุดวันนี้ก็มีแล้วเรียกว่าเป็นบ้านหลังแรกที่เป็นของใหม่จริงๆและสิ่งที่เราได้รับก็คือความรู้สึกที่เราได้อยู่ใกล้แม่ มีความตอนนี้ฝันฉันเป็นจริงแล้วเนื้อที่เหนื่อยมาทั้งหมดทุกอย่างมาจากหยาดเหงื่อแรงงานของเราจริงๆเรื่องตังจริงๆไม่เยอะนะครับเพราะว่าใหม่ต้องเจียมตัวจริงๆคือตั้งใจจะเป็นบ้านสวนสักพักก็เริ่มหันไปมองว่านี่บ้านสวนใช่ไหม